สบายดีพี่น้องเนาะมาพบกับบ่าวเนื้ออุดมใส่ VIP เนาะพี่น้องเไงมื้อนี้กะถือว่าเป็นโอกาสดีอีกโอกาสหนึ่งเนาะพี่น้องเไงที่บา่าวเนื้อกะสิพาพี่น้องเฮาไปอ่ากินข้าวปลาพี่น้องเไงกะที่ไปมื้อนี้เนาะกะบ่แม่นว่าบ่าวเนื้อไปคนเดียวเด้พี่น้องเไงกะอ่าไปกับ สองสาวเพื่อนพี่น้อง,งเลยอ้านี่มาเบิ่งนี้สองสาวมีไฟแน่นี่สาวนุ่นสบายดีสบายดีอ่านี่กะสาวนุ่นเพื่อนกะเดินทางคือว่าเนาะเพื่อนกะมาอยู่นำเบาเนื้อกับน้องหุ่มเนาะเออโดยการอ่าพากันอ่าเป็นกิจกรรมไลายายางเนาะเออแล้วนี่กะที่พาสาวนุ่นเพื่อนมากินข้ปปาวปลาอ่าแล้วกะมีน้องหุ่มน้ำสบายดีสบายดีอ่านี่กะสองสาวเพื่อนพี่น้องเลย ก็ใจเพิ่นกะยังนั่นเด้ยังว่างเด้พี่น้องเลยมื่อนี้กะเบาเนื้อไปคนอ่าผู้ชายกะโสดตรเบาเบาเนื้อเบาเนื้อแท้กะโสดอยู่แต่ว่าบู้ว่าเบาไปกะยันคนอื่นสิ่เบาว่ากะโสดเพราะว่าขี้ลายเนี่ยเป็นยังสี่เบาสดก่อนจึงมาสั่นเนี่ยก็เลยบอกกล่าวว่าเออ กะเนาะกะจะเอาเป็นความลับไว้แต่ว่าบอกเลยเนี่ยรสสูตกะเนาะพี่น้องเอ๋ตอนนี้กะบเบาเนื้อก็คือว่าแหละเบาเนื้อกะสิพาอ่าสาวนุ่นเนาะนุ่มเนาะเออสาวหุ่มกับเบาเนื้อกะสิพาอ่าสาวนุ่นเพิ่นมากินข้าวปลากะอาหารมื้อนี้กะสิมีอีหอย่างนุ่มเป็ดของผู้ใดเบาเนื้อบ่หรือว่าของไผ่ เป็ดของน้องคุ้มเป็นเบาเนื้อซื้อไห่ซื้อไห่แล้วยังว่าเป็นเบาเนื้ออยู่อือเดินบําเพนของวเบาเนื้อแล้วเนาะน้องเนาะมีแต่ว่าเขามอบให้แล้วกะเอ่อกะตอนนี้กะถือว่าใหญ่แล้ยเนาะมีมีนั่นแหละบอกมีลูกเลยบอกมีแล้วลูกมันกะใหญ่แล้วอ๋อเนาะกะต่อไปกะจะได้กินลูกเนาะบดยเฉเออกะเลี้ยงไว้กันเนาะเออให้มันหลายๆก่อนจะป็นจงได้กะคอยกิน ต่อไปตอนนี้กะที่พาพี่น้องเขามาแต่งกินเป็ดเนาะน้องหุ่มเนาะพาอนาซาหนุนเพลนแล้วก็อาหารมื้อนี้เขากาสิเฮ็ดเป็นอาเซ็ดเป็นเนื้อแป้งได้พี่น้องเลยอออย่างขี้บ่ปลาเป็ดขี้ใส่น้องหุ่มพี่น้องเลยเป็ดจอกคองขี้ใส่จอกคองกับบะมีปัญหาอย่างบ่ผิดอย่างเนาะแล้วก็ตอนนี้กะสิ พาน้องนุนพจัดการได้พี่น้องไหไกะสีเป็นการเฮ็ดเลือดแป้งคือบอลเนื้อเบาเลยกะมีสีเป็นการอ,อบเบาหรือว่าแกงเนาะถ้าว่าบมีความจริงกะอยากปิ้งอยู่เนาะแต่เบื้องต่ำมีไฟถ้าว่าไฟเฮาหลายเากะสีปิ้ีงน้ำพี่น้องกะสีลองซี่มือของบอนเนื้อสุดความสามารถแหละให้นาองนุนเิ่นลองชิมเนาะเิ่นมาแตกไก่ไกลเด้เออเพิ่นก็มาเล่นมาหามา ยำๆเนาะมาอยู่นําบาวเนื้อหนังหุ้มกะสซีลองชุดซีมือแหละแซบบ่แซบกะให้สาวนุ่นเพิ่นคอมเมนต์เนาะหลังจากนั้นกะตอนนี้กะสซีบเว้าหยาวเด้พี่น้องเฮากะสิเขาจัดการเนาะมาเให้ทั่วเป็ดพี่น้องเเออ้ย่อให้พี่น้องเฮาติดตามเบิ่งยาวๆเออ่จนพุ่นแหละเนาะจนเสร็จจนกินพุ่นแหละพี่น้องเอไงไปเฮา Icana, นี่ตำแจวตำเครื่องตำเครื่องหอมนะเนาะหน่วยเครื่องเอื้อป็ดฮะเนาะใช่ไหมฮาสิเฮดอ่าเป็นการอบเนาะเป็นอบอ่าเพราะว่าที่แรกเขาก็ว่าสิปิ้งอยู่เนาะแต่ว่ามันอิงใส่อ่าฝนเดี่ยนั่นมันบอกสิตกเออสภาวะอากาศมันกับฟนกับสิตกแน่แล้วก็ไฟเขาก็บวั่นดาเนาะบ่มิทานมันหลายดีปันดเพราะว่าเขาหัก พื้นแถวนี้นะแม่นพืนน้อยๆก็เ็กมงมยังจังนีเนาะมันดังใ่อีหยังน่น้ห่มอยู่ไน่มีหัวสิไข่แล้วก็ผักเท i m แล้วก็เกลือนัวมเอ๋อสํานั้นล่ะโอเคแล้วเนาะ o ่ะอ่ะตอนนี้ก็ซือว่าเสร็จลเนี่ตํานี่ อ้าเบาเนื้อนี่กินงได้กินแบบขวดเป็นรูปปั้กไฟอย่างพี่น้องอันน่ะรถไฟเล่นยังบาไวซ้ำเบาเนื้อเลยบูเป็นยังเนาะนั่งให้ก็ลังใจเนาะมูหน้าจีไรตกอหมืนเมียให้เบาเนื้อได้พี่น้องบมเมนต์อายุก็แก่แล้ววะจ้ะอายุเท่าแก้ละเด็ดเดนอ่ะถ้าเท่าแก่้ละอนณาคนเสียหักกันยังผมเมียนเมเทวาอน่ะ ถ้าว่ามีคนหักแต่ซีควบไปได้กินทุกมือ่อยูยูบ้านนั่นยู่เฮือนเบาเหนื่อนี่มัน,น,นมีน้ำกัดจกคนมียิงนะโบกะมีถ้าว่าเบาเป็นครอบครัวแตะเนาะแต่กะยังบ่ตอนนี้กะแยกกันแล้วถ้าว่าครอบครัวเบาเหน,น,นืแอยกะมีทุกคนคุหยิงสองเลกะบสายซีแต่ยู่น้ำกัดแท้ๆตอนนี้กะอยูสี่ค้นอยู่ในครอบครัวเลือดสี่คนไลือด้แน่นกะ เป็นไอ้คนบ้านอยู่อยู่ในเรือนแม่นแม่สามคนแต่ที่คนนั่ล่นไข่เนี่ยก็นึ่งแม่นี่ยคนพี่คนยังว่าเพึ่นจะอยากกอคันลูกไข่แล้วเนาะแม่จะแม่ช็อกลูกไข่มาที่ชอกลูกไข่ให้แม่โอ้ยมาดังไฟนึ่งเข้าให้แม่กินเนี่ยเป็นย่างนี่ลูกไข่นั่งที่แถวนี้เด้นั่งเป็นกำลังใจโอ้ลูกไข่แถวนี้นี่คือสิบหวมักบาลเนง้อ ก็เนื้อกีรลายแห้งมาเนื้อกับโบก้าไปลมไผ้โบเอยบก้าเอ้ปากลมไผเพราะว่ายานเข้าปฏิเสธเลยว่าคีรลาจะหนีกันยังว่าบวกฮักเขาจ้ะวางวายยานซีซ็อกกินหยาบปลาซีตะมลแก่ปวดอันนี้แหละสาวโลกเซเวียกใส่งานเนาะบุู้หัย่างเนี่ดัง ทรงอันนาทรงเศร้ามานั่งนี่กะโบเมนว่านั่งให้กําลังใจอย่างเดียวเลยเนาะชิ้นสําคัญมันกะนั่งบึงอันนาเอาลุ่มกันนําแล้วก็เฮียนเอาประสบการณ์นําเด้แมนบอกรวมไปกับโบเมนว่าที่ให้เบาเนื้ออันน่ะคั่วกินจังมีให้ตลอดบปเลยเนี่ยจะต้องได้คั่วเองเห็นบ่เนี่ยบางต้องคนนี่กับกำลังตามหาอยู่เลยพี่น้องใหญ่เบิ่งเพิ่นกับมานี่กับ บอกตำหาใส,ส่โซดอยู่เผือ่อว่า <laughs> ไปขวบเป็ดชวยเหรอมนบอกขวบเป็ดบอกเป็นเหน่าพี่น้องก็เป็นยุติวรรมันบุคลาศาสตร์ดีนะนี่คือของเบาเนื้อนี่ปลาล่นดีขนาดพี่น้องเห็นบ่แทงแทงเขาวือว่แต่ว่าอันน,น <c oughs> ั้นจุกข้องหันดำดําคือทานไฟมันมาสร้างว่า <c oughs> ทานทานไฟมันยังข้าวนี่ เบานเนื้อดำกว่าทานแฟนใส่เครื่องไมของเรามาขวบเป็นทั้งทีเนาะพี่น้องเบาเหนือพาบ้านขวามาสวนช่วงนี้หรือว่าไปกินขา้าวปลานเนาะพี่น้องคนต้องมมือเบาเหนือ,นอจะได้จะัดจัด,ดพิษผีบ่ร <laughs> หรือว่าเนใดน,น่าสงสัยได้ ก็อาจจะเป็นว่าเพราะว่าอันสาวนุ่นมาเยี่ยมหอดบ้านบาลเนื้ <c oughs> อหูแต่ว่านี้ก็เันเราหยอกกันซื่อเนาะที่สําคัญก็คือวินน้องช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะเ<ฮ>พราะว่ากัาเจ้าเห็ดนาเด็ก่บุ้มีฝองบุ้มีฝนในที่เั้ได้เห็ดนาเนะาะเนี่ยเราหยอกเราเหนือคือกับู่เป็นยามฝนกับมา่ยากเลยวีนน้องบอลยนว่าบอลเนื้อสูด้เด็กฝนกันเลย ทังสูดเดทางดำเดฝนก็นเลยตกใส่ล้างให้เบาเนื้อขาว อาฝนพี่น้องไงเบิรงกน้องหุ้ม่นก็บกำลังเมียนศาดอยู่นี่ไรจักฝนนี่มันสีอ่าเศร้าบ่หรือว่าสิตกแห้งบ่พี่น้องไงจักสิกลับหรือว่าสิอยู่นี่ก็บ่ฮู้งหูเถ้าในเบิรงโอ้เมียนเครื่องเมียนเครื่องคนองห่มมันตกได้กลับมากินข้าวอยู่านี้แล้วมั้งพี่น้องมาได้กินข้าวกินน้าไมนทาเดย นพี่น้องไงตอนนี้ก็สวสิพาสาวนุนเพิ่นมากินข้าวป่าพี่น้องไแต่ว่าบังเอิญพี่น้องฝ่าบบเป็นใจฝนตกพี่น้องไงก็ตอนนี้ก็2สองสาวเพิ่นก็กำลังมัดเมียนเครื่องเดียวกับสิกลับไปฮ็้กินอยู่บ้านพูดหละพี่น้องไ้อ่าสิได้พากันแข่งฝนกลับ ว่าจะกินอยู่นี่เนาะว่าจะพาสามนุ่นไปกินข้าวปลาที่ชายคนโตเลือดน้องเลือดในจั๊กมือพี่น้องจับมอญจับเลือดกับเนาะกับไปกินอยู่บ้านคุณแหละไปครับาะจะไปกินข้าวปลาเลยพี่น้องลำบากแฮ่มคนตก อ้พ oh, ah, ah, ี่น้องไงตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนแล้เนาะน้องหุ annah. ่ม anyway, ่าน้องนุ่นเนาะเอเปียกกันบ่อันนี้ก็เสื้อไม่น้องนุ่นพ่นชุดไทยเปียกสมพี่น้องไงเออเออเพื่อนมามงหุ่นพ่นกับว่าสิเอาเป็นอ่าที่ระนึกพ่นว่าชุดไทยเปียกสมัดนี้พี่น้องไงนีน้องหุ่มพ่นกับมดนี้ก็สิมา แต่งกินต yeah. yeah. okay. ่ออยู por, por ่เฮือนเนาะเออจังได๋กะอยากกินข้าวแหงบ่โอ้สงสารเด้เนาะพ่อก็ยกินเด้อนี่อยากกินข้าวไก่มไก่ล่้อๆนี่พี่น้องมาเบิ่งเป็ดเฮา้าหอมเลยเจี๊ยบเลยเบิ่งนมึงดู เอาออกแล้วเนด้พี่น้องเอ้ยด้บุปาตัวเอาเลยเอาไปเครื่อ่วเฮายังกินไว่มาตอนนี้กะน้ํามุมเพิ่นก็อ่าปุงหม้อออกลเด้พี่น้องเอ้ยโอ้สุกเป็นดพอเิเป็นตาแซ่บพี่น้องันตวยเลยกตัวกะเปียกแน่พี่น้องเอ้ยนี่โอ้อยากกินข้าวิมก่อนอื้ออน ลวกปากมั้ยเสียบเสียบบุ้ยหูงองเนี่ยลกปากได้พี่น้อยอ๋อชุยอดพี่น้องหอมหอมตะไคร้พี่น้องเสียบลายชิมต้นบุน้อเบิ่งดดิอ๋อย่างเอาไว้ต้นใหญ่ใเออต้นใหญ่กันชิมแต่น้ำก็โอเคละ เดี๋ยวนีตัวกำลังควายใส่เลยแป้งเนาะลองบ้ากันบอาอ่ะบัวบัวอ่อบัวเล็แป้งนี่ก็ใช้เป็นบัวบูเทื่อพี่น้องเพราะว่าอ่ามันถ้าบุมีน้ำปลาเด็กปกติเอาหารเช็ดเป็นน้ำปลาเนาะอ่าน้ำปลาไปอันเล็ดใส่กับเลือบแป้งแต่ตอนนี้บุมีน้ำปลาก็เลยว่าเอาเกลือใส่กับเลยบัวบัวมันประมาณมันสมดายเนาะอ่าตอนนี้ก็ เรือนเฮาก็อยากตามแน่บู่วาอ่าสูตรบ่าเมียนี่สิเป็นกินบ่เนาะซั่นนั้นเด้บ่ต้องลองเนาะต้องลองเบิ่งกนเนาะเออ่กต้องุดที่มือแหละบบเลาสิเป็นคนนัุ้่นกมักกินลว่ายาแตงนบ่กินบ่กินแซ่บๆว่าเห็นแดงๆมันมีกเฮาก็ใส่อัน ปรุงหลายแนวเนาะก็นี่กินแต่เ่าใจมังาเปรุงก็มันจะคาเสียบไปแล้วดิเนาะเนี๋ยพรออะไรได้มีแต่ลาแข็งกว่นี้ฮะคามันก้อนมีแข็เออป้าให้มันจักต้องทำนาที่บงไปกิงแต่ว่ามันแข็งกัที่ทุกที่ละอาหารหากับซุกเป็นเทมป้อยได้พี่น้องไงอ่ามีทั้ง อาเลือดแปลงเข้ากัได้แล้วพี่น้องเไยนี่ก็เป็นอบเป็ดเข้าพี่น้องเนาะอืมนี่ก็บเกี๊ยมซี่เขาข้อมภาเข้าพี่น้องเไงอ่ากัคือว่าแหละอ่าอาหารเข้ากัคือว่าเนอกอยู่ในภาเข้าเลยด้พี่น้องเไยตอนนี้ก็คือว่าเป็นอ่าัเข้าที่ว่าเริ่มกินข้าวพี่น้องเไยก็อยากกินข้าวนาะก็อ่าดูอันสองน้องเพื่อนสองสาวเพื่อนพี่น้องไงเพื่อนก็อยากกินข้าวแห้งกับเนื่องจากว่า ดินฟ้าอากาศบ่อำนวยเนาะอ่าโดยเฉพาะกะคนนี้เออมันกะท,ทําทีแรกกะว่าสิกินอยู่ป่าพุ่นล่ะเอาบรรยากาศให้พี่ให้หนอห้องเฮาเบิ่งเนาะอ่สุดท้ายกะคือว่าเห็นพลเฮากะแล่นฮบเ,เครื่องอีหยังไหทําไมมาอันนี้กเฮ็ดกินอยู่เฮือนกนโอเคและะ้วเนาะอืมไกอ่าที่ให้ทางอ่าสนุนเพิ่นสิเบิ่งอาหารอันน่ะที่บ่าวเนืน้อ อาเฮ็ดมัอนี้กะเสือเถื่อปากบัหรือว่าจังใดกะลองอันน่ะคอมเมนต์กินแล้วก็ลดคอมเมนต์เบาเนี่ยบบาบางทีว่าโบเก้บอกมือหน้าเบาเนี่ยกะช่วยใครเพปรุงอ่อันให้มันดีกว่านี่ติมอะลองวันลองฮุม่ลองกันให้ให้ให้ทั้งอันน่ะซองซองน้องลองเบิ้งอะให้ให้น้องนุองกันลองก่อนแกะลองอันนี้ก่อนได้แบบแปลงพี่ได้พี่น้องโอ้ว่าคุณแท้น้องพี่น้อง Mẹ con con nè. Con nương kim borai nè. Con tai kim hong tai nè. Nào tay nương biểu. Bora nương. Sotla. Năm lạy nương hùng tagli. Mmh mmm. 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 ก <So S 2> mm ินบบโบเมนซิมได้กินได้เพราะว่ากินแล้วเนาะเออกินข้าวเลยได้เนี่ยนะก็เฮ็ดเลยเนาะบะเนื้อกะชิ่ลองเบิ่งเนาะเพราะว่าอนาโบเมนลองกับชิกินเนาะได้กินยังไงแล้นี่กะชิเซอร์อนาโนนกับอุ่มเนาะกินข้าวเลยได้เพราะว่าก็อยากกินข้าวโดนเนื้อเนาะไม่ได้ส่วนแล้วเอออเาเลยได้ตามสบายเนาะแบบเขาเป็นกันเองเลยเขาบออนาเฉลี่ดหลายพี่น้องไงมา โอ้ลืมมันนาวพี่น้องไงแล้วก็ขาด芒果บุหรี่เนี่ยเลือดแปลงพี่น,องงน,อนอ้อเนนงเไยโอ้ตกใส่บาด <laughs> อ๋อเธอเนี่พี่น้นองเไยฮะลองบดอ,อืม๋าชิมือตัวเองก่อน <laughs>

มันหนึ่งกับตำทางหรักให้ตามทางบ่ได้เด้อมาพี่น้องกินก่อนนำกันเด้อเนาะรายกาต้องขอขอบมุกขอบใจน้องหุ้มกับบป๋าเนื้อที่ให้อาหารสู้กินทุกคาบเนาะพี่น้องบางคาบก็บ่ได้อ่าไทยเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งดอกแต่ว่าเราก็ัหักแพงใส่น้องเตียงกินทุกมื้อนาะแตีงกินน้ำกันนี่แหละพี่น้องเลยอะไรต้ขอบคุกขอบใจหลไร้ อนะันเนาะพี่น้องกะตอนนี้กะกินข้าวกะเสร็จเป็นเรียบหอยเนาะยังไงอิ่มหร่อจีอ <c oughs> บอกบอกอิ่มเถอะ <c oughs> บอกอิ่มก็กินอิ่มกเป็นอย่างนัเพราะว่าเขากะอันน่ะเอาใส่ไม่เลยเลยนาะมี <c oughs> ลายอย่างอยู่มอวนยังมีลายกนะเนาะกิน <c oughs> บ๊วเป็นอย่างอืมกะคือว่าแหละ <c oughs> น้ำมุมเด้กก็โอเคปะอิ่มอยู่เต้กะ <c oughs> กินไปกินไปเนาะเออเอ๋อพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้เนาะ าที่ว่าคลิปที่ว่าพาสานุนเพิ่นเนาะทรงบาะเนื้อกับน้องพมพาสานุนเพิ่นไปแต่งกินอ,อยู่ป่าก mm ับบะไรกินอยู่ป่าพี่น้องไงก็อพยพมา <c oughs> กินอยู่บ้าน <c oughs> พี่น้องกล <c oughs> ตอนนี้ก็กินกะที่ว่าเนาะ,ะอิ่มเลยพี่น้องไงก็ที่มีเท่านี้ได้พี่น้องไงสำหรับคลิปนี้เน,นาะยังไงกะต้องอ,อย่า ลืมเนาะพี่น้องไอ้ถ้าว่าพี่น้องฮอรได้เบิ่งได้สมคลิปของบอลเหนือแล้วก็รอ่าสนุนเนาะอล้วก็น้องภูมิไดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจอ่าดยการกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะให้ซามคนฮอร์น่แม่นบ่นเป็นกำลังใจให้ซามคนเดลยเพื่อว่าอ่าต่อไปฮักกาซีบอกมีเพียงเท่านี้ได้เนาะเออต่อไปฮักกาซีพยายามเนาะ สอบหาคิดหม่ๆม่ามาฝากมาตอนให้พี่น้องฮะบึงตลอดเวลาเลยเนาะเนาะพี่น้องกัดซีมีตอนนี้แล้วเนาะ,ะกะัพบก,กันคลิปหน้าพี่น้องเไยสำหรับคลิปนี้กัดขอบายบายกัน